อยู่ตัวหนึ่งไม่ใช่ปลาธรรมดาธรรมดา แต่เป็นปลาที่สวยงามมาก สวยกว่าปลาทุกตัวในท้องทะเลอันกว้างใหญ่ มีเกล็ดสดใสไปทั้งตัว ทั้งสีฟ้า สีเขียว และสีม่วง แล้วยังมีเกล็ดสีเงินประกายวาววับทับซ้อนอยู่ด้วย ปลาตัวอื่นๆต่างชื่นชมความสวยงามของปลาตัวนี้และพากันเรียกว่าปลาสายรุ้ง เพื่อนปลาออกไป เพื่อนปลาเพื่อนปลา เพื่อนปลา เพื่อนปลา แล้วก็เพื่อนปลาต่างก็อยากชักชวนให้ปลาสายรุ้งไปเล่นด้วยกัน
ป้าใจลุงจ๋าป้าใจลุงจ๋าไปเล่นด้วยกันนะด้วยกันนะ
แต่ปลาสายรุ้งกลับว่ายน้ำหนีไปด้วยท่าทีที่เย่อหยิ่งไม่พูดไม่จา และไม่ยอมเล่นกับเพื่อนๆ วันหนึ่งปลาน้อยสีฟ้า ปลาน้อยสีฟ้าได้ว่ายน้ำไปขอเกล็ดเงินจากปลาสายรุ้ง เพื่อนเพื่อนปลาเข้ามาก่อนค่ะ เพื่อนเพื่อนปลาเข้ามาก่อน เพื่อนปลาเข้ามาก่อน ขอก่อน ขอก่อนเขายังไม่ได้ขอเลย ยืน ขอว่าไงคะ
ป้าใส่ลุงจ๋าป้าใส่ลุงจ๋าขอเก็บเงินให้ฉันสักเก็บหนึ่งหน่อยได้ไหมจ๊ะมันสวยเหลือเกินเธอเองก็ไม่อยู่มากมาย เธอคิดว่าเธอเป็นใครเธอคิดเธอ ถึงกล้ามา ขอเก็บเงินของฉัน ไปให้พอนะ
ปลาสายรุ้งตวาดปลาน้อยสีฟ้า ปลาน้อยสีฟ้าเสียใจว่ายน้ำหนีไป จากนั้นปลาน้อยสีฟ้าก็ไปเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ปลาตัวอื่นๆฟัง จึงไม่มีใครอยากเล่นกับปลาสายรุ้งอีกเลย ปลาสายรุ้งว่ายน้ำไปทางไหนเพื่อนๆก็ว่ายน้ำหลบกันหมด จากนั้นปลาสายรุ้งก็เลยเป็นปลาที่เหงาและเศร้าที่สุดในท้องทะเลแห่งนี้ ปลาสายรุ้งเศร้ามาก เพราะไม่มีเพื่อนมาเล่นกับปลาสายรุ้งเลย วันหนึ่งปลาสายรุ้งจึงตัดสินใจไปปรับทุกข์กับปลาดาว ถามปลาดาวว่าไงคะ ปลาดาวจ๋า
ปลาจ๋า
ฉันสวยถึงเพียงนี้
ฉันสุด นี้ ทำไมไม่มีใครเล่นกับฉัน เธอต้องไป แจกเก็บเงินให้กับปลาตัวอื่น
บอกแนะนำให้ไปถามใคร
ให้ไม่หา ถ้าไม่หาม
ปลาหมึก
ยักษ์
ที่ไหนคะ ไปหาปลาหมึกยักษ์ที่ไหนคะ
ปลาหมึกยังนี้
ปลาหมึกยักษ์นี้อ่ะไปถามปลาดาวฝั่งนู้นบ้างว่าปลาดาวฝั่งนู้นจะบอกว่าไง
ปลาดาวจ๋าปลาดาวจ๋า
ฉันสวยถึงเพียงนี้ทำไมถึงไม่มีใครเล่นกับฉัน
ฉันสวยถึงเพียงนี้ทำไมไม่มีใครเล่นกับฉัน
เรื่องนั้นฉันตอบไม่ได้หรอก
เรื่องนั้นฉันตอบไม่ได้หรอก
จะต้องไปถามปลาหมึกยักษ์ ปลาดาวได้แนะนำให้ปลาสายรุ้งนะคะ ไปปรึกษาปลาหมึกยักษ์ที่ในถ้ำ ถามปลาหมึกยักษ์ว่าไงดีคะ
ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกยักษ์
ทำไมถึงไม่มีใครเล่นกับฉัน
ทำไมถึงไม่มีใครเล่นกับฉัน
แนะนำว่าไงคะ
คำแนะนำของฉันก็คือให้เธอไปแบ่งเก็บเงินแก่เพื่อนปลาตัวอื่นๆ แล้วเธอจะเป็นปลาที่มีความ
ปลาหมึกยักษ์ได้แนะนำให้ปลาสายรุ้งไปแบ่งเกล็ดเงินให้กับเพื่อนปลาตัวอื่นๆ จากนั้นก็มีเพื่อนปลา มาขอ เกล็ดเงินจากปลาสายรุ้งไปขอเกล็ดเงินเลยว่ายน้ำไปขอเกล็ดเงินเลย อ่ะแป๊บเดียวลูกเสร็จแล้ว
ขอเก็บเงินหน่อย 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 ขอเก็บเงินหน่อย
จากนั้นปลาสายรุ้งก็แจกเกล็ดเงินให้เพื่อนๆทุกตัว และทุกคนก็ชวนปลาสายรุ้งไปเล่นด้วยกันอย่างมีความสุข จากนี้ต่อไปปลาสายรุ้งก็ไม่ใช่ปลาที่เหงาและเศร้าที่สุดในท้องทะเลแห่งนี้แล้วนะคะ นิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนที่คุณพ่อคุณแม่จะกลับ